เนี่ยอุ้ยน้ำบักพร้าวจะได้กินบ่ได้ดอกมันบักพร้าวแก่ บักพร้าวมันแก่
เขียวไม่อร่อย
มันส้ม <laughs> มันส้มแค้ว นี่
เปล่าโบราณ
<laughs> มะหมี่มาโก มะหมี่ก็มะหมี่เถอะดิ
มี
โอ้ยมีจาวพร้อมมัน มีจาวบักพร้าวพร้อมว้า
ถ่ายคลิปช็อตดีกว่าเราไม่ถ่าย
โดนโดน โดนโดนก็ โดนโดนจะมีนะเนี่ยกินไหม
รีบออกมาใจ
ไม่กิน
อุ้ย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 เจ้าบักพร้าว
กินนะ
บ่เอาเบิ่งมือดอกเบิ่งแต่
ซูมือไม่ได้สีมือสวย
มือเหนียวเบิ่ง
เจ้าบักพร้าว
โบราณ
มันมากเลย อร่อย เนี่ยไปซื้อกิน เจ้าตาลตอนนั้น อันน้อยๆเอง3 อัน20 บาท อืม
แซ่บเกินหากินยากเลย
อืม
มีนะ
20 วิละ ผ่านไป20 วิละ เดี๋ยวต้องมาผ่าฟักทองอีก
อืม อร่อย
เจ้า
อืม
มันไม่อย่างเลยเป็นฟองเฉยๆ
อืม
ไม่ใช่ข้างนอกมันจะกัดไปมันจะกรอบ
ใช่ เหมือนกินฟองน้ำ เนี่ยอันนี้ก็คือหลังจากที่ขูดมะพร้าวแล้วก็มาคั้นแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมะพร้าวอย่างเดียว มะพร้าวสดๆ เสียบๆ ก็จะได้ <laughs> ก็จะได้กินก็จะไม่น้อยเนาะ
จะตำไหมจะซื้อไหมจะได้ตำไหม
ก็จะได้กิน ต้องไปเอามะพร้าวแก่มาปอกเปลือก ขูด คั้น ก็จะได้มะพร้าวแต่ละลูก นี่เลยเรียบร้อย
ดู
นี่ได้มาแล้ว โอ้3 ลูก
ลูกแก่ๆกัน
อันนี้หรือเปล่าแก่บ่หรืออันนั้น
แล้วมันแก่ มันบ่แก่
ท่านซื้ออยู่หุ่นมันตัวละ50 บาทนะวะ
นี่ โอ้ อันนี้คือเอามาจากสวนเหรอ
อืม
เนี่ย
ต้นเดียว 16 หน่วย
ไปใส่ไป อันนี้เอาทิมรถเนาะ
ก็ต้องไปปลูกใหม่ ไปปลูกอีก
เออแล้วบ่ได้อันนี้เกิดเองได้นี่มันเกิดเหี่ยนี่นี่เหี่ย
ขันอันนี้เอาถิ่มแล้วก็เนี่ย
ต้อง
ทิ้งจังได๋ขันเฮา
เนี่ย
กินไม่เดียวก็ได้เนาะ กินบ่เบิดดอกกินเบิดอยู่ อันนี้ไง
อาจจะแบบ เท้าเอาแต่เนื้อนะ <laughs> น้ำก็สิบ่ค่อยอยากกิน กินแต่เนื้อเอาหน่วยใหญ่เลย ปาดไป ชึบชึบชึบก็คือปาดเป็นแบบ
คือบ่เป็นตะมันจ้ะ
เป็นร่องๆ เฮ้ย
คือบ่แกน
เอาขันกิ่งไปนะ แต่รถเธออยู่ใส่ เพราะว่าฉันจะไปเอาแก้วมาล้าง ฉันลืมแก้ว
ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ว่ามันลงมาหรอก มันลืมอย่างไร
นี่
แต่เป็นย่ำไหนมันก็หลงเนาะ
แก่ปะ แก่ปะเนาะแก่ปะเนาะ
เจ๊พี่ ยังสวย
แก่อยู่นะนี่ แล้วก็เดี๋ยวมา
อันนี้เป็น
แต่เนื้อมันบ่หนามากเนาะ
อันนี้คือ
เนื้อบ่หนา
เออเนื้อมันแบบว่าบางแต่ว่าตอนนั้นเหมือนเอาฟักทองเอียงมาให้นะตอนนั้นน่ะ แต่มันหายไปแล้วมันบ่แนวมันน่ะ
อัน ฟักทองย่างนั่นน่ะอุ้ยมันเปียกระโดนนั่นล่ะ
เออ
รับแนวเตโดนโดนหุ่น
เดี๋ยวต้องไปหาไม้ใหม่
หามาโหลดมันยาวๆเอา
หลังจากที่เราทำตอนนี้ก็จะมาเป็นฝั่งนี้แล้วก็แช่น้ำปุ้น <laughs> แช่น้ำปุ้นไส้
ทุกคน
<laughs> เอามาแช่น้ำปุ้นไส้
เธอจะเป็นคนใต้ จากอีสานไปใต้
<laughs> เพราะมันเป็น นี่เป็นแบบนี้แล้วก็มาหั่น
ไปขยะต่อ
ตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แช่อยู่ในน้ำปูนใสนะเดี๋ยวเราต้องแช่ในน้ำปูนใสสักระยะหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวให้มันแบบว่าแข็งเวลาแบบที่เอาไปต้มมันก็จะได้ ไม่เละไม่อะไรเงี้ยนะแล้วก็อาจจะหั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าซันนี่นะซันนี่หั่น <laughs> บางอันก็จะสวยหน่อยบางอันก็สวยหน่อยบางอันก็ใหญ่หน่อยเพราะว่ามันเยอะไงรีบนี่ดูนี่ กลัวมันถ้าทำเล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเละไงเวลาที่แบบว่ากินไม่หมดแล้วแช่เย็นอะไรเงี้ยมันจะเละแล้วก็แบบหั่นใหญ่นิดนึงเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวแช่ก่อนแล้วก็จะมาทำต่อ
เกิดที่ตายคนเดียว
นี่ใส่ฟักทองลงไปกับน้ำกะทิเรียบร้อย
รอกิน
แล้วก็ต้มไประยะหนึ่งนะครับแล้วก็ได้กินแล้วนี่ ต้มไปเรื่อยๆอันนี้คือเรา แช่น้ำปูนใสต่างๆเรียบร้อยนะแล้วก็ไปต้มไปนิดนึง มันคือชิ้นใหญ่มาโลกเบรก <laughs> ตามคนทำ <laughs> เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เราทำ ฟักทองนะครับก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่ามันยังร้อนๆอยู่นะเพิ่งสุกเมื่อสักครู่นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะตัก เนี่ย โอ้โหน่ากินมาก ปึ๊บ เดี๋ยวขอตักแบบ ใส่ถ้วยไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันจะได้เย็นๆ เอาน้ำนิดนึงน้ำนิดนึง เนี่ยนี่คือถ้าแบบนี้ก็ประมาณ20-30 บาทแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมเราทำหม้อหนึ่ง ก็คือฟักทองนี้ก็เอามาจากไร่นะครับมะพร้าวก็เอามาจากแถวบ้านนี่แหละแล้วก็ซื้อน้ำตาลมันก็จะมีแค่น้ำกะทิ ฟักทองน้ำตาลแค่3อย่างเนาะ ก็ ทำให้มันเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็ตั้งน้ำกะทิใส่น้ำตาลแล้วก็เอานี้ไปต้มแค่นั้นเอง ก็เรียบร้อยทำง่ายๆสไตล์บ้านๆนี่เลย นี่นะอันนี้มันจะเป็นแบบ กล้วยเกือบสุกแหละ เนี่ยแม่แช่น้ำไว้อยู่ นี่ เนี่ยดู ก็จะแบบของกินประมาณนี้ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ยังไม่ได้ทำอันนี้สาคูเอาไว้ทำวันหลังยังมีสาคูกับน้ำกะทิ ก็คืออันนี้พิซซ่าโอ้พิซซ่าก็มีนี่กินพิซซ่าแล้วก็ไปเอานี่มาไปเอามะม่วงข้างบ้านมาทำ ยำมะม่วงกิน เดี๋ยวลองชิมก่อนร้อนๆนี่เลย โอ้ยฮ้อน มันอยู่นะ ฟักทอง มัน โอ้ย ร้อน แซ่บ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  เอ๊ะเนี่ยใส่ข้าวตามสไตล์ ใส่ข้าวฟืด นี่เนาะกินกับผักทองหนึ่งเนาะ แซ่บๆฟักทองนึ่ง กินกับบักตูม
บ้าประตู
ตูมต้ม นี่แถมใบบักตูม
บ้านตุ่ม
ใบบักม่วง แซ่บๆชิม
เซตอันนั้นก็ได้พี่
ข้าวเหนียวมูน
เขาเหนียวได้
โอ้
เอากะทิมาคน
ดูเลย น่ากิน
เอาข้าวห่อนใส่เลยป่นใส่กัน ข้าวเดียวเป็นข้าวเหนียวม่วง
อร่อยมันเหนียวเหนียว มันเหนียวเหนียวนุ่มๆ ใหม่ๆ
เอาที่บ้าน
อร่อย แซ่บ